ก็ขอสวัสดีชาวหมู่บ้าน Lovely Sakura ของพี่แตงกวาทุกคนเลยค่ะ อ่าแล้ววันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูวิธีการปิดพี่หมีในโรงละครที่สวนสนุกค่ะ ปกติบรรดาพี่หมีเนี่ยจะออกมาเต้นใช่ไหมคะ แล้วพอเรานั่งดูไปสักพัก พี่แกเนี่ยก็จะออกมาทำร้ายร่างกายนะคะ พร้อมแล้วเข้าไปด้านในกันดีกว่านะคะ คือว่าบางทีเนี่ยเราอยากได้พื้นที่ใช้สอยของเขาใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นโรงละครที่มีเก้าอี้นั่งให้สำเร็จเลย อย่างบางคนทำละครแล้วต้องรีบใช้ฉากแบบนี้แต่สร้างไม่ทัน อ่ะกดนั่งเลยค่ะ อย่าลืมให้ผู้หญิงเนี่ยตามเรามาด้วยนะ อ่าตอนนี้พี่หมีออกมาแล้ว ทีนี้ก็ยืนขึ้นนะคะ แล้วก็คุยกับผู้หญิง กดให้เขารอค่ะ สามารถจะใช้เป็นตัวผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่ให้เขานั่งรอ ทีนี้เราก็พาผู้ชายเนี่ยว้าไปที่ไหนก็ได้ ที่พี่ให้ตัวผู้หญิงรอเนี่ยเพราะว่าพี่ใช้คำสั่ง come with me กับเพื่อนๆที่โรงเรียนเอาไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็สลับมาเป็นตัวผู้หญิงค่ะ จะเห็นว่าพี่หมีเนี่ยหายไปหมดแล้ว เอาเป็นว่าปีนขึ้นไปดูค่ะ เพื่อความชัวร์นะ แอบอยู่ตรงไหนหรือเปล่า หลังฉากด้านนี้มีไหม โอเค ไม่มีค่ะ ไปดูด้านนู้นต่อด้วย เช็คให้ทั่วเลยนะคะว่าพี่หมีเนี่ยหายไปจริงๆไหมอ่าไม่มีจริงๆด้วย และนี่ล่ะค่ะก็คือวิธีปิดพี่หมีนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้น้องๆก็สามารถที่จะใช้สอยพื้นที่ในโรงละครแห่งนี้ได้แล้ว อ่าแต่มีข้อแม้นะคะว่าตัวผู้หญิงเนี่ยห้ามออกไปด้านนอกแล้ว ถ้าจะเรียกใครก็ให้โทรตามเข้ามา หรือถ้าใครขยันหน่อยจะใช้พื้นที่ของ Live Music Club ก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่มีเก้าอี้อะสิ อ่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะโทรตามเพื่อนเข้ามานั่งนะคะ กดเรียกมาเรียงตัวเลย และนี่ก็เป็นวิถีของคนขี้เกียจนะคะ ก็ไม่เชิงว่าขี้เกียจหรอก แต่ว่าเวลาทำมันน้อยนะคะ เราอาจจะทำไม่ทันนะ เราก็ยืมฉากเขามาใช้ เนี่ยเวลาที่พี่ทำการ์ตูนสั้นแล้วใช้ตัวละครเยอะๆนะคะ พี่ก็จะเรียกเขามาด้วยวิธีการนี้ แต่ก่อนหน้านั้นต้องกดคำสั่ง come with me กับเพื่อนเอาไว้ก่อนนะคะ นั่งลงเลยค่ะ เพื่อนๆเนี่ยเขาจะได้นั่งตามเรา การที่จะให้ตัวละครอื่นๆนั่งรอเราในจำนวนเยอะๆนะคะ ให้เข้าไปที่ Pose Mode แล้วกดคำสั่ง เอ็น พี ซี Wait ค่ะ พวกเขาที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆเราเนี่ยก็จะรอนะคะ น้องๆก็คงพอจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการที่เราจะสร้างฉากขึ้นมาฉากนึงเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานะ โดยเฉพาะฉากที่ใช้ตัวละครเยอะๆ ดังนั้นคงไม่ต้องสงสัยค่ะว่าทำไมบางทีพี่แตงกวาเนี่ยถึงได้อดนอนทำ เดิมทีเนี่ยพี่เป็นสายวาดนะคะ วาดแอนิเมชันเอาแต่มันช้ากว่านี้มากค่ะ เรียกได้ว่าพูดตรงๆไม่ทันกิน พอมารู้จักเกมนี้แล้วค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ อ่าทีนี้จะเปิดทำการแสดงอะไรก็เต็มที่เลยนะคะ จะเชิญแขกมากกว่านี้ก็ยังได้เลย ตอนนี้เวทีนี้เป็นของเราแล้วค่ะ เราสามารถที่จะประดับตามใจชอบได้เลย จะนำเครื่องดนตรีที่อัปเดตมาใหม่มาวางเรียงเลยก็ยังได้ หรือน้องๆจะนำไปสร้างเป็นโรงหนังเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นโรงหนังเนี่ยมันจะต้องมีการตัดต่อเข้ามาพ่วงค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กลายเป็นดีเจไปแล้ว น้องๆก็ลองไปคิดกันดูค่ะว่าเรายึดมาแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้บ้างนะคะ จะบอกว่าตอนที่พี่เล่นเกมนี้ใหม่ๆนะพี่ไม่รู้ไงพี่ไม่เก่งพอไงพี่เอาฉากมากั้นไม่ให้หมีมันลงมา คือตอนนั้นอยากจะทำโรงหนังนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยชำนาญแล้วก็ดีกว่าเยอะเลย อ่าวันนี้ใครรอความฝันอันยิ่งใหญ่ของเชอรี่กันอยู่บ้างคะ มืดหน่อยนะ เพราะว่าพี่ยังพากไม่เสร็จเลย รักทุกคนเสมอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หมู่บ้าน Lovely Sakura ยินดีต้อนรับทุกคน บ๊ายบายค่ะ